สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะเอาเนี่ยค่ะ เป็นยาบำรุงนะคะ แล้วก็เป็นแคลเซียมนะคะนี่ ให้น้องเหรียญทองกินนะคะ ใส่ไปในกล้วยนะคะ เม็ดสีฟ้านี่นะคะ จะเป็นยาบำรุงส่วนเม็ดสีขาวนี่จะเป็นแคลเซียมนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ต้องบำรุงแคลเซียมนะคะ เพราะว่าฟันน้องเนี่ยค่ะเพิ่งหลุดไป เดี๋ยวเอามาใส่กล้วยให้น้องกินเลยดีกว่าค่ะ
วิธีการใส่ยาเข้าไปในกล้วยให้กับน้องช้างนะคะ อย่างบางเชือกเนี่ยค่ะจะกินยากหน่อยเราก็ต้องเอาเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้จะให้แคลเซียมสัก ห้าเม็ดนะคะ แล้วก็ยาบำรุงไปสัก สามเม็ดนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ลูกละ สองแล้วก็ปิดปิดไว้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอา ผสมคละกันใส่ในตรงนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องเหรียญทองกินกันค่ะ
นี่รอกินแล้วนะคะ หอมและหอมและหอมกล้วยแล้ว เดี๋ยวสิลูก อ่ะเอาขอบคุณครับก่อน อุ๊ยดูไม่รอแล้วนะคะ นู่น จังหวะนี้ไม่มีอะไรให้รอแล้ว ถอยถอยถอย นี่ กินช้านะคะช่วงนี้ ว่ายัง เจ็บฟันไม่หายเลยนะคะ เจ็บเหงือกเจ็บฟันไม่หาย ไปหยอกพี่อีก เด็กหน่อย เด็กน้อยได้กินกล้วย พี่ๆเขาโตแล้วนะคะ <laughs> มาเร็วเหรียญเร็วมาเร็วมาเร็ว เหรียญ เด้อเด้อ มาเร็ว ให้กินทุกวันนะคะบำรุงน้องทุกวัน ใกล้หมดแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเร็ว สังเกตว่าไอตัวที่เราใส่ยาไปยังมีอยู่นะคะ ไหนนะกินแล้วนะคะนั่น มองเห็นเม็ดสีฟ้าด้วย อุ้ย หืมอุ้ย ยัง อืม ฉลาดนะคะช้าง เหลือ โอเคหมดแล้วกินให้หมดแล้ว ดูฉลาดจริงๆ เรียนเรียนเรียนมาเร็วเร็วเร็ว มันจะป้อนใส่ปากเขาเลยนะ อาปากแล้ว อาปาก อาปาก อืม <laughs> เรียบร้อยนะคะ หมดแล้ว เกลี้ยงตะกร้าเลย เด็กดื้อ เอาตะกร้าเก็บก่อนนะคะไม่งั้นเอาไปเล่นหมดอ่ะ เดี๋ยวพัง อร่อยเลย ตัวน้อยน้อย วันนี้ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกนะคะ แต่ยังไม่ตก อยากให้พายุหายไปเร็วๆค่ะ จะได้เอาดินนะคะ มาลง ที่ตรงนี้นะคะนี่ มันเฉอะแฉะหมดแล้วค่ะ เลียนน้อย ตัวตุ๊ปุอยู่นะคะ หาอะไรลูก มีแต่เปลือก นี่ เอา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 จะยืนหลับเฉยเลย เอา ได้ไงลูก หืม เขาเป็นเด็กน้อยประจำบ้านนี้เลยนะคะ อืม <laughs> ถุงเงินไปแสดงช้างแล้วนะคะ น้องเหรียญทองเลยไม่มีเพื่อนเล่น ต้องหาหยอกกับพี่ค่ะ <laughs> ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องพลายเหรียญทองเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องเหรียญทองขอบคุณมากๆค่ะ